ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะพบกับนุชนะคะช่องนุชนาถบอนสีนะคะวันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันพุธนะคะวันพุธที่หกนะคะกันยายนนะคะวันนี้นะคะมาตามคำเรียกร้องนะคะท่านผู้ชมนะคะคุณลุงคุณป้านะคะขอมานะคะขอชุดเซตอีกได้ไหมคะนุชจัดให้นะคะชุดนี้นะคะชุดเซตวันนี้นะคะจะเป็นชุดเซต อี พี ที่เก้าสิบสามนะคะท่านผู้ชมโทรมาแจ้งนุชด้วยนะคะสนใจรับนะคะชุดเซต อี พี ที่เก้าสิบสามนะคะวันนี้นะคะวันนี้นุชก็มาแบ่งเช่นเดิมนะคะในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะส่งฟรีนะคะส่งฟรีให้เลยนะคะทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะท่านผู้ชมจัดให้อีกสิบชุดสิบตะกร้านะคะสำหรับชุดเซตนะคะ อี พี ที่เก้าสิบสามนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นชุดพิเศษนะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมท้ายคลิปนะคะ คลิปนี้นะคะ อี พี ที่เก้าสิบสามนะคะก็เหมือนเดิมนะคะในตะกร้านะคะก็จะมีบอนสีนะคะทั้งหมดสามต้นนะคะหนึ่งต้นนะคะจะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะไซส์ตั้งแม่ให้ไปหนึ่งต้นนะคะอีกสองต้นนะคะก็จะเป็นบอนชนิดเดียวกันนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะเอาไปปลูกรวมฟอร์มกอนะคะไว้รอหน้าฝนนะคะเอาไว้ดูฟอร์มกอหน้าฝนนะคะท่านผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดสามต้นในตะกร้านะคะในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นราคารวมส่งแล้วนะคะรวมส่งให้แล้วนะคะทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะท่านผู้ชมใครสนใจนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่ นะคะเบอร์นี้นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะคะทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมในตะกร้านะคะไม่สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะชุดเซ็ตจะไม่สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะคะท่านผู้ชม ชอบตะกร้าไหนนะคะรับตะกร้านั้นนะคะท่านผู้ชมก็จะได้บอนสีตามตะกร้าที่ท่านผู้ชมรับไปเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมหนูก็ฝากท่านผู้ชมนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมนะคะช่องนุชนาถบอนสีนะคะเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์คลิปให้นุชด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะกดไลค์คลิปให้ประจำเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะกดไลค์คลิปเพื่ออะไรนะคะกดไลค์คลิปนะคะเพื่อการแจ้งเตือนนะคะคลิปใหม่ๆเร็วขึ้นนะคะเวลานุชลงคลิปนะคะเวลานุชลงคลิปนะคะท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะคะเป็นท่านแรกๆนะคะจะได้สั่งต้นที่อยากได้ได้ทันนะคะถ้าเห็นเร็วนะคะก็จะได้สั่งเร็วนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมสำหรับรอบส่งนะคะสำหรับรอบส่งนะคะนุชจัดส่งของนะคะถ้าท่านใดนะคะโทรเข้ามาสั่งนะคะภายในบ่ายโมงนะคะของวันนี้นะคะใครเห็นเร็วโทรมาก่อนบ่ายโมงนะคะนุชจัดส่งของให้วันนี้เลยแต่ท่านถ้าท่านใดนะคะติดภารกิจนะคะเพิ่งเปิดเข้ามาดูนะคะก็จะเป็นรอบส่งวันพรุ่งนี้ให้นะคะถ้าของยังมีอยู่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมก็นุชก็ฝากนะคะดูเป็นชุดสำรองไว้ในใจด้วยนะคะเผื่อท่านผู้ชมนะคะโทรมาสั่งชุดที่อยากได้เนาะแล้วมีลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อนนะคะก็สำรองไว้ด้วยนะคะเผื่อไว้ด้วยนะคะเผื่อไว้สักสองตะกร้านะคะจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูนะคะเดี๋ยวกลับมานะคะมีลูกค้าท่านอื่นนะคะรับไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ทันนะคะดีใจด้วยนะคะท่านใดที่ไม่ทันนะคะรอติดตามคลิปต่อไปนะคะเผื่อถูกใจนะคะก็จะได้รับกันไปนะคะใครมีไลน์นะคะแอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะคลิปนี้ไม่ถูกใจนะคะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะได้สั่งเร็วขึ้นนะคะถ้าเราแอดไลน์กันไว้นะคะเดี๋ยวนุชเข้าไปตอบให้นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชุดเซต อี พี ที่เก้าสิบสามนี้นะคะนุชมีต้นบอนสีนะคะชื่ออะไรนะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันบ้างนะคะไปดูกันที่ตะกร้าที่หนึ่งนะคะตะกร้าที่หนึ่งนะคะกระถางหกนิ้วนะคะก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะให้ไปหนึ่งต้นนะคะอีกสองต้นนะคะให้ไปจัดฟอร์มกอนะคะจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะหน้าชมพูนะคะให้ไปสองต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่หนึ่งนะคะใครชอบก็แคปรูปได้เลยนะคะใครที่มีลายเนาะใครไม่มีลายนะคะก็จำไว้ว่าป้าชอบตะกร้านี้นะคะแล้วป้าก็ดูตะกร้าสำรองไว้ด้วยเนาะไปต่อกันที่ตะกร้าที่สองนะคะตะกร้าที่สองนี่เลย จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะกระ กระถางนี้นะคะกระถางหกนิ้วนะคะจะมีสองต้นนะคะใครเห็นก่อนนะคะใครได้ตะกร้านี้นะคะนี่นะเป็นฟอร์มกอนะคะสาวนครชัยศรีแผงนะคะกระถางหกนิ้วหนึ่งต้นนะคะอีกสองต้นนะคะก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะหน้าชมพูนะคะสวยๆแบบนี้นะคะเอาไปทำฟอร์มกอเหมือนสาวนครชัยศรีได้เลยนะคะเอาไปใส่กระถางหกนิ้วนะคะก็จะได้ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้คือตะกร้าที่สองนะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่สามนะคะตะกร้าที่สามนะคะท่านผู้ชมกระถางหกนิ้วนะคะก็จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าปกตินะคะนี่นะหน้าแดงนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะสาวนครชัยศรีนะคะหนึ่งต้นนะคะอีกสองต้นนะคะก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะไปรวมฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้คือตะกร้าที่สามนะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่สี่นะคะตะกร้าที่สี่นะคะต้นนี้ชื่อมณีจันทร์นะคะมณีจันทร์นะคะ กระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชมดูใบใหม่นะคะ ใบใหม่เปิดมานะคะ เหลืองแบบนี้เลยนะคะนี่นะ แล้วก็มีต้นลูกมาด้วยนะคะสำหรับมณีจันทร์นะคะ ตะกร้านี้เนาะมีมณีจันทร์หนึ่งต้นนะคะ อีกสองต้นนะคะ ก็จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ ไปใส่ฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้คือตะกร้าที่สี่นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่ห้านะคะ ตะกร้าที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเก้าทับนะคะเก้าทับสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะเก้าทับหนึ่งต้นนะคะ อีกสองต้นนะคะ ก็เป็นเพชรบ้านปทุมนะคะท่านผู้ชม ตะกร้านี้คือตะกร้าที่ห้านะคะ ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่หกนะคะ ตะกร้าที่หกก็กระถางหกนิ้วนะคะ ก็จะเป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานแบบกระถางล้นมากๆเลยนะคะ ดูนะกระถางหกนิ้วนะคะว่า แต่ว่าน้องบอนนะคะ ล้นออกจากกระถางหกนิ้วเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะพรหมพิมานนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งต้นนะคะ อีกสองต้นนะคะก็จะเป็นนะคะ เจ้าปอแก้วนะคะสองต้นนะคะท่านผู้ชม ตะกร้านี้คือตะกร้าที่หกนะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่เจ็ดนะคะตะกร้าที่เจ็ดนะคะนุจัดรัศมีเงินนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ มีต้นลูกขึ้นมาแล้วนะคะหนึ่งต้นเนาะเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ รัศมีเงินนะคะหนึ่งต้นนะคะ อีกสองต้นนะคะ อีกสองต้นก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ตะกร้านี้คือตะกร้าที่เจ็ดนะคะ ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่แปดนะคะ ตะกร้าที่แปดนะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่แปดนะคะนุ่นก็จัดเป็นนางรากสดเทวีนะคะ จะเป็นฟอร์มกอนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นางรากสดเทวีป้ายนะคะหนึ่งต้นนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ อีกสองต้นนะคะ จะเป็นเพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทองก็จะสะกิดมาแบบนี้นะคะสะกิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าที่แปดนะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่เก้านะคะ ตะกร้าที่เก้านะคะ ต้นกระถางหกนิ้วนะคะ ก็จะเป็นนำโชคนะคะ กระถางหกนิ้วหนึ่งต้นนะคะนำโชคนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็กระถางสี่นิ้วนะคะ ก็จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เช่นกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะ มหาเศรษฐีนะคะสองต้นนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่สิบนะคะ ตะกร้าที่สิบนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ ก็จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ กระถางหกนิ้วล้นๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะ เอาไปเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วได้เลยนะคะกำเนิดทรัพย์หนึ่งต้นนะคะ อีกสองต้นนะคะหนูจัดเป็นนพเก้านะคะนพเก้านะคะ ใบใหม่เข้าเหลืองมาแล้วนะคะ นี่นะ นพเก้านะคะสองต้นนะคะ ตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าที่สิบนะคะ ค่ะครบสิบตะกร้าแล้วนะคะสำหรับชุดเซตนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูชุดพิเศษกันนะคะท่านผู้ชมชุดพิเศษนะคะชุดพิเศษนะคะหนูจะมีมาแบ่งนะคะทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะคะในราคาห้าร้อยบาทนะคะจะเป็นชุดเซตพิเศษนะคะจะมีเป็นกระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชมเอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะแต่บางต้นนะคะถ้าต้นไหนอยู่ในกระถางห้านิ้วหรือ ห้าจุดห้า เดี๋ยวหนูจะแจ้งนะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะต้นนี้นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะต้นนี้นะคะจะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะเพราะว่าตอนนั้นนะคะกระถางหกไม่มีเนาะ มาดูกันเลยนะคะชุดพิเศษที่หนึ่งนะคะต้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะป้ายมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมองค์หญิงทอฝันนะคะหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะอีกหนึ่งกอ นางรากสดเทวีนะคะอันนี้จะมีฟอสองต้นนะคะจะเป็นฟอร์มสองต้นนะคะในกระถางนะคะนี่นะนางรากสดเทวีนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะก็จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดิก็จะมีสองต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะใครชอบชุดนี้นะคะรีบเลยนะคะใครจะเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะหรือจะไปตั้งฟอร์มกอสวยๆนะคะ ชุดเซตนี้นะคะคือชุดพิเศษที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมชุดพิเศษที่หนึ่งนะคะใครถูกใจนะคะรีบโทรหาหนุชได้เลยนะคะนี่นะไปต่อกันนะคะที่ชุดเซตพิเศษนะคะที่สองนะคะชุดเซตพิเศษที่สองนะคะก็จะมี ต้นแรกนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะกระถางหกนิ้วนะคะก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วฟอร์มกอนะคะต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะใครจะเอาไปทำฟอร์มกอนะคะเอาไปตั้งเป็นแม่พันธุ์นะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะ ธาตุบางแก้วหนึ่งต้นนะคะกระถางหกนิ้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะจะมีฟอร์มกอสองต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่สองนะคะไปดูที่ต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะขายดีมากๆนะคะชายชนนะคะชายชนนะคะสวยอมตะนะคะใครก็อยากจะได้นะคะวันนี้นะคะนุชไปค้นหามาให้นะคะแดงฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะชายชนหนึ่งต้นนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะคือชุดพิเศษที่สองนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะชุดพิเศษที่สองนะคะใครอยากได้นะคะรีบโทรหานุชได้เลยนะคะใครมีไลน์นะคะก็แอดไลน์มานะคะ ชุดพิเศษที่สองนะคะไปต่อกันที่ชุดพิเศษที่สามนะคะ ชุดพิเศษที่สามนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมาทีละกระถางเนาะ ชุดพิเศษที่สามนะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นบอนเก่านะคะ นี่นะประชานะคะประชาก็จะมีสองต้นในกระถางแบบนี้นะคะประชานะคะหนึ่งต้นนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะประชานะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นบอนโบราณนะคะบอนเก่าบอนโบราณนะคะ หงดารุณนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ หงดารุณนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ กระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ไม่ต้องยกออกเนาะเทลปตีนะคะ เทลปตีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะกัดสีสวยมาแล้วนะคะตะกร้านี้นะคะ คือชุดพิเศษที่สามนะคะ นี่นะ เทลปตีนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นประชานะคะ บอนเก่านะคะ บอนเก่าบอนโบราณนะคะ แล้วก็เป็นหงดารุณนะคะท่านผู้ชมหงดารุณหนึ่งต้นนะคะใครชอบชุดนี้นะคะ คือชุดพิเศษที่สามนะคะ ค่ะท่านผู้ชมครบจบนะคะ ทั้งชุดพิเศษนะคะ แล้วก็ชุดเซตนะคะ ทั้งสิบชุดนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ โทรหานุชได้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีความสุขนะคะ กับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ สวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ